ถือเป็นการเปิดตัวธุรกิจใหม่ที่น่าจับตามองแล้วก็น่าสนใจเป็นอย่างมากจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณแทมนะคะผู้บริหารบริษัทมังกรฟ้าลอตเตอรี่จำกัดที่ล่าสุดได้มาร่วมผนึกกำลังนะคะกับเซียนพระชื่อดังระดับประเทศอย่างอาจารย์ป๋องสุพรรณเปิดตัวบริษัท Dragon rare นะคะธุรกิจน้องใหม่เอาใจสายมูเตลูอย่างแท้จริงภายในงานพิธีมหาจักรพรรดิเทวาภิเษกอธิษฐานจิตวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณรุ่นเหนือดวงพลิกดวงนะคะแล้วก็แผ่นยันนาคาเรียกทรัพย์โดยพระเกจิชื่อดังของเมืองไทยณพระอุโบสถวัดพุทไธศวรรย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา พร้อมด้วยการมอบปัจจัยเข้ากองทุนมากมายนะคะในการบำรุงศาสนาแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์สุดพิเศษนะคะกับการบินโดรนถ่ายทอดสดงานกว่า สี่ร้อย ตัว ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในประเทศไทยอีกด้วยนั่นเองค่ะ
วันนี้จริงๆเป็นงานพิธีเทวาภิเษกนะฮะของอ่า ของวัดพุทไธศวรรย์นะครับก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะฮะผลิตท้าวเวสสุวรรณมาแล้วก็เป็นแผ่นยันนาคาเรียกทรัพย์นะครับผมแล้วเราก็จะจัดจำหน่ายในแพลตฟอร์มของ Dragon rare นะครับมังกรฟ้าก็เลยจับมือกับพี่ป๋องสุพรรณครับในการทำแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนที่อยากเช่าบูชาเครื่องรางนะครับผมแล้วก็เขาเรียกมั่นใจได้เพราะว่าของเราเนี่ยหนึ่งคือพี่ป๋องสุพรรณการันตีให้แท้ทุกองค์นะครับผมแล้วก็สามารถซื้อได้ทุกที่ทุกเวลานะฮะแล้วก็ซื้อผ่านแพลตฟอร์มเราก็ให้ความมั่นใจมากขึ้นนะครับว่าหนึ่งคือเราไม่มีของปลอมเราเอาของที่ปลุกเสกเท่านั้นนะฮะปลุกเสกจากพระอาจารย์เกจิดังๆเนี่ยเอามาบนแพลตฟอร์ม Dragon rare ของเราเท่านั้นถามว่าพิเศษไงคืออันนี้เป็นรุ่นแรกของ Dragon rare เลยที่ร่วมกับอาจารย์ป๋องแล้วก็วัดพุทไธศวรรย์นะฮะวันนี้มีพระอาจารย์เกจิดังๆเนี่ยถึงห้า ห้าองค์แล้วก็มีสมเด็จมาด้วยนะครับผมผมก็ยินดีมากนะครับแล้วก็วันนี้นะฮะอยากมีเซอร์ไพรส์ให้ พี่ๆทุกคนนะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าวันนี้เป็นวันเกิดในหลวงด้วยก็คือวันนี้เราก็อยากจะถวายนะครับผมเกี่ยวกับโดรนเฉลิมพระเกียรตินะครับตอนสองทุ่มสิบนาทีนะฮะเป็นโดรนผมกล้าพูดได้ว่าเป็นเจ้าแรกในไทยนะฮะเพราะว่ามีถึงสามร้อยหกสิบกว่าลำนะครับผมแล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุดบนน่านฟ้าของอยุธยาเลยครับโอเคครับยันตัวนี้นะฮะก็คือคือจริงๆเป็นแผ่นยันที่สามารถพกก็ได้ติดหลังโทรศัพท์ก็ได้นะครับอาจารย์ป๋องเป็นคนออกแบบให้นะฮะยันก็จะมีเขาเรียกว่าพญาศรีสัตตนาคราชนะครับผมแล้วก็มีพวกอ่ายันเขาเรียกว่า ยันหัวใจพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ยคือรวมของขลังรวมสิ่งดีๆ ไว้ในนี้หมดเลยนะฮะก็สำหรับคนที่มีความเชื่อครับ ก็ถ้าพกเอาไว้ก็เขาเรียกว่าจะพลิกดวงเหนือดวงแล้วก็เขาเรียกว่าทำให้คุณรู้สึกว่าสบายใจมั่นใจโชคดีอะไรประมาณนี้ครับผม ตอนนี้ของอันเนี้ยของเราขายที่แพลตฟอร์มของ Dragon rare ที่เดียวเท่านั้นนะฮะที่ได้ของแท้นะครับผมแล้วก็แผ่นยันเนี่ยมี serial นะครับระบุเอาไว้นะครับหนึ่ง serial หนึ่งชิ้นเท่านั้นไม่มีซ้ำกันแน่นอนครับ ตอนนี้ก็รออยู่ที่คนสมัครครับ สามารถมาสมัครตัวแทนได้ในของอามังกรฟ้า Dragon rare ของเราครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถดูในเว็บเว็บไซต์ของมังกรฟ้า Dragon rare ได้เลยครับผมหรือว่า Facebook มังกรฟ้า Dragon rare ครับ ตอนนี้ของเรามังกรฟ้าของเราเปลี่ยนโฉมเปลี่ยนโฉมธุรกิจใหม่หมดเลยนะฮะเป็นบริการให้บริการแพลตฟอร์มสำหรับผู้ค้าสลากที่อยากจะค้าสลากบนออนไลน์ เพราะว่าอย่างที่บอกคือตอนนี้รัฐบาลทำออกมาแล้วใช่ไหมฮะเราค่อนข้าง success เราก็เลยสนับสนุนต่อนะครับผมก็คือผู้ค้าหลายคนที่อยู่ออฟไลน์เนี่ยก็อยากให้มันเขาอยากขายออนไลน์เพราะว่าออนไลน์เนี่ยมันเป็นตลาดที่กว้างแล้วก็ขายดีนะครับแล้วก็พิสูจน์กันมาแล้วว่าประสบความสำเร็จจริงๆนะครับผมเราก็เลยให้บริการแพลตฟอร์มกับผู้ค้านะครับผมโดยผู้ค้าเนี่ยก็ใช้บริการแพลตฟอร์มเหมือนเราเป็นโปรแกรมเมอร์ให้อ่ะเขาก็ไปสแกนเองจัดหาเอง แล้วก็เราก็ดูแลความปลอดภัยเขาทั้งหมดนะครับผมส่วนลอตเตอรี่เนี่ยเขาก็เก็บเองเลยนะครับผมคราวนี้ก็จะง่ายฮะใครมาสแกนก็ได้ใครขายก็ได้ลงทะเบียนมา แต่การลงทะเบียนอ่ะมันก็ต้องมีการ เค วาย ซี นะครับผมเพื่อยืนยันตัวตนว่าคุณเป็นผู้ค้าที่ถูกต้องอะไรเงี้ยครับผมครับมีตัวตนอยู่จริงอะไรเงี้ยฮะอุ้ยวันนี้สั่งจองล้นมากฮะตั้งแต่เช้าคือวันนี้พิธีแต่เช้านะคนจองเยอะมากนะครับทั้งตัวองค์ท้าวเวสสุวรรณเองแล้วก็แผ่นยันตัวนี้นะครับผมตัวนี้เยอะเป็นพันๆรายการแล้วครับ ครับ สั่งจองได้ตลอดครับผมแผ่นยันนั้นผมไม่แน่ใจว่ามีแค่สี่แสนหรือห้าแสนนี่เองนะนะครับหมดแล้วหมดเลยแล้วก็รุ่นหนึ่งก็หมดเลย ราคาตอนนี้เหรียญท้าวเวสสุวรรณอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท แผ่นยันนาคาอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับก็ฝากด้วยนะครับผมฝากติดตามมังกรฟ้านะฮะแล้วก็มังกรฟ้า Dragon rare นะครับ line product ใหม่ที่ออกจากมังกรฟ้าของเราเองครับ นะฮะช่องทางนะติดตามใน Facebook ของมังกรฟ้า แล้วก็เว็บของมังกรฟ้า Dragon rare ได้เลยครับผมหรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท บลูดราก้อนลอตเตอรี่ออนไลน์ ดอท คอม ที่เดิมครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจเช่าบูชาวัตถุมงคลนะคะเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นเหนือดวงพลิกดวงแล้วก็แผ่นยันนาคารุ่นหนึ่งสามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะคะของ Dragon rare Official ได้เลยนะคะ